สวัสดีครับพบกับเพิ่มทรัพย์นะครับ วันนี้ทางร้านมาแนะนำนะครับ เป็นเต๋าตกติดนะครับ ลูกขาว 4.5 หุนนะครับ 1 เม็ดงานนะครับ กับ 3 เม็ดประกอบนะครับ 3 เม็ดนี้เป็นลูกวัดดวงธรรมดาครับ นะครับ ถูกใจที่จะยืน 6 นะครับ ยืน 6 เปลี่ยนเม็ดงานลงนะครับ ยืน 6 นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนเป็นยืนเอียวปั๊บ ลูกนี้มาเป็นลูก 6 นี่ครับ แล้วแต่เทคนิคของท่านที่จะใช้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมแค่สาธิตให้ดูนะครับ เทคนิคการเปลี่ยนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับยืนเอี่ยวได้ นะครับ เม็ดงานใช้งานได้ทุกหน้านะครับ เอี่ยว 3 6 4 2 5 นะครับ ใช้งานได้ทุกหน้านะครับ ผ่านทุกการตรวจนะครับ ตรวจแม่เหล็ก ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กครับ นี่นะครับแม่เหล็กจริงๆนะครับแม่เหล็กแรงสูงผ่าน แม่เหล็กผ่าน ต่อไปตรวจต็อดตรวจต็อดเปิดเครื่องสุดเลยนะครับ ตรวจต็อด ไม่ผ่านนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ดูเม็ดงานนะครับ ไม่ร้องนะครับ อีกทีนึง นี่นะครับ นิดเดียวก็ร้องนะครับ นี่ครับเม็ดงานไม่ร้องนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ทักแชทแอดไลน์นะครับ ทิ้ง ข้อความไว้ข้างล่างก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทักแชทไปนะครับ ฝากไว้ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ